สวัสดีครับเพื่อนๆเป็นเอกท่องเที่ยวครับสำหรับคลิปนี้เราไป ที่อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยกันนะครับในช่วงนี้ เรา ไปชมบรรยากาศของอ่างเก็บน้ำห้วยยางซึ่งอยู่ใน บริเวณของอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยกันครับเราจึงอยากพาทุกๆคนไปชมวิวสวยๆที่อ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับมองดูผืนน้ำอันกว้างใหญ่ สะท้อนเงาของขุนเขาและท้องฟ้าที่ไล่เฉดสีอย่างสวยงามในแต่ละช่วงเวลาของวัน ถ้าไม่อยากพลาดจุดเช็คอินสุดชิลนะครับก็ แนะนำจุดนี้นะครับสำหรับการถ่ายรูปสวยๆที่แนะนำเลยนะครับ สำหรับอ่างเก็บน้ำห้วยยางครับตั้งอยู่ในตำบลภูกระดึงอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่ที่สามารถจุน้ำได้ถึง สามจุดเจ็ดหนึ่ง ล้านลูกบาศก์เมตร สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า เพื่อใช้ประโยชน์ในการชลประทาน แก้ปัญหาภัยแล้งและเป็นแหล่งกักเก็บน้ำเพื่ออำนวย แก่การอุปโภคบริโภคของชาวบ้านในชุมชนเขตเทศบาลภูกระดึงครับ ถึงแม้ว่าอ่างเก็บน้ำห้วยยางนะครับจะ ใช้ เพื่อประโยชน์ต่อสังคมและชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ในตำบลภูกระดึง แต่ด้วยวิวที่สวยงาม จึงทำให้มีนักท่องเที่ยว ที่เข้ามาเที่ยวอำเภอภูกระดึงหรืออุทยานแห่งชาติภูกระดึง จากทั่วทุกสารทิศ เดินทางมาชมความงามของอ่างเก็บน้ำห้วยยางไม่เว้นแต่ละปี เพราะนอกจากผืนน้ำอันกว้างใหญ่แล้วก็ยังมีวิวทิวทัศน์ของผานกเขา และภูกระดึงที่มาเติมแต่งให้ ทัศนียภาพของที่นี่สมบูรณ์แบบยิ่งขึ้นไปอีก สำหรับในช่วงปลายฝนต้นหนาวไปจนถึงช่วงฤดูหนาวอากาศก็ยิ่งเย็นสบาย อยากจะแนะนำเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้กับเพื่อนๆอีกแห่งหนึ่งของอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลยครับ นอกจากนี้ที่นี่ยังเป็นจุดชมท้องฟ้าที่สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นตอนช่วงเช้า ยามที่พระอาทิตย์ค่อยๆโผล่พ้นจากมุมเขา สาดแสงสดใสในยามกลางวัน หรือไล่เฉดสีเป็นสีแดง สีส้ม สีม่วงในยามเย็น ก็ต่างเป็นเสน่ห์ที่ชวนให้นักท่องเที่ยวอยากจะมาสัมผัสความงามของธรรมชาติ และถ่ายรูปสวยๆ สำหรับใครที่อยากจะเดินทาง หรือเดินเล่น หรือออกกำลังกายข้างๆริมอ่างน้ำ ที่นี่ก็มีทางเดินเท้า แยกกับทางเดินรถยนต์ไว้อย่างดี ก็รับรองในเรื่องของความปลอดภัยและก็ชมวิวกันอย่างสบายใจแน่นอนครับ ฝากสำหรับเพื่อนใหม่นะครับ ก็อย่าลืม ส่งกำลังใจให้กับเป็นเอกเรื่องเที่ยวได้ด้วยการกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราเป็นเอกเรื่องเที่ยวครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมคลิปเป็นเอกเรื่องเที่ยว และคอยสนับสนุนเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยดีเสมอมาครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ